ค่ะพี่คิวเราเจอตลาดวันบวกนะแต่ตลาดวันบวกยังไม่มีแรงเลยวันนี้ พี่คิวมองต่อไป
ก็ต้อง ต้องบอกว่าเอ่อพอมี รัฐบาลเนอะก็ หุ้นก็ขึ้นมาตลอดเลยนะครับก็ปรับตัวขึ้นค่อนข้างดีเลยนะครับยืนแข็งๆเลยขึ้นมาติดต่อกันหลายวันด้วยนะครับก็มายืน
ค่ะ
บริเวณเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อยนะครับที่ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบนะครับวันนี้ก็ปิดแถวๆนั้นนะปิดคาบคาบเส้นไปก็ยังเป็นสัญญาณ
ค่ะ
สัญญาณที่ดี
ฮัลโหลค่ะ
เออ
เหมือนเสียงหายหายไปค่ะพี่คิวค่ะ
ครับผม ครับ ครับผม ได้ยินไหมครับ
อ่าเสียงกลับ ได้ยินแล้วค่ะ
โอเคครับ ครับ ก็ต้องบอกว่าเซ็ตกลับมายืนแถวๆบริเวณเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อยได้นะครับที่ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ก็เรียกว่าเป็นสัญญาณที่ดี
ค่ะอืม
หุ้นหุ้นเลยตัวหุ้นเก็งกำไรเนี่ยเริ่มกลับมาแล้ว
อืม ตอนนี้เหมือนมีหุ้นเป็นตัวพวกเก็งกำไรอะไรพวกนี้คนหันไปดูพวกนี้หลายตัวเหมือนกันนะวันนี้ <laughs> หลายตัวที่เป็นตัวเล็กๆอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะพี่
ใช่ ใช่ ใช่ตัวเล็กๆที่เห็นว่าลิงลิงหลายตัวอยู่นะเล่นเล่นตัวเล็กๆแบบโอ้หุ้นปั่นๆเนี่ยเรียกว่าหุ้นปั่นนะครับอ่ะ
ใช่
นี่ครับ
โอ้แอบน่ากลัวนะทุกคนต้องระวังนะคะ
ครับผม
ค่ะแล้วมุมมองพี่คิวจากในส่วนของตลาดตอนนี้อะค่ะพอมันถึงหนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบแล้วเนี่ยมันมีโอกาสที่จะไปต่อไหมคะหรือยังมองว่า น่าจะมีการพักตัวค่ะพี่คิว
ก็มีโอกาสขึ้นต่อนะครับก็แนวต้านอาจจะเป็น หนึ่งพันหกร้อย นะครับก็ค่อยขึ้นอาจจะค่อยๆเป็นลักษณะ sideway up ขึ้นไป นะครับเนื่องจากว่ายังมีมาตรการใหม่ๆนะครับของรัฐบาลชุดใหม่เนี่ยรออยู่ก็คือรอเงินอัดฉีดเข้ามาในระบบนะครับ
อืม ดีใจชื้นขึ้นมานิดนึงแล้วนะรออัดฉีดเข้ามาสักนิดนึงนั่นเองนะคะมาตรการอัดฉีดค่ะสำหรับทีเฟกนะคะพี่คิว
ทีเฟกนะครับ ทีเฟกก็ลักษณะคล้ายๆกันเลยนะครับมันจะมีไฮเก่าเนี่ยอยู่บริเวณ เก้าร้อยหกสิบแปด นะครับอีกสิบจุดนะครับก็ตอนนี้ก็ลุ้น sideway up ขึ้นไป test บริเวณ อ่าเก้าร้อยหกสิบได้ เอ้ยเก้าร้อยเจ็ดสิบนะครับเก้าร้อยหกสิบแปด
ค่ะ
ครับ
อ่าแล้วร้อยหกสิบแปดเก้าร้อยเจ็ดสิบอันนี้จะมองเป็นฝั่งรองใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับมีโอกาสค่อยๆค่อยๆทยอยปรับตัวขึ้นได้นะครับก็ไปทำถ้ามีสถานรองอยู่ก็อาจจะไปทำกำไรบริเวณนั้นได้ครับ
ได้ โอเคแนวรับจะเป็นแนวรับอยู่ที่เท่าไหร่คะพี่คิว
แนวรับอยู่ที่เก้าร้อยห้าสิบ นะครับเก้าร้อยห้าสิบสี่เป็นรับแรกนะครับถ้าหลุดเนี่ยก็อาจจะไป test บริเวณเก้าร้อยห้าสิบจุดได้แต่ว่าแนวโน้มระยะกลางๆนี้เป็นขาขึ้นอยู่ ต่อตัว ซีรีส์อยู่
ค่ะ อืมอ่าฝั่งรองยังได้เปรียบอยู่นะคะมาในส่วนของตัวทองค่ะ
ตัวทองนะครับตัวทองเป็นยังไงอืมมันพักพักตัวอยู่บริเวณหนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ นะครับก็ยังยังไม่ค่อยน่าสนใจผมมองว่าทองยังไม่น่าสนใจนะครับถ้าเล่นเนี่ยเล่นเป็นเป็นสินทรัพย์อื่นดีกว่าเพราะว่า
ค่ะ
ทองช่วงนี้เนี่ยมันค่อนข้างอ๋อ เรียกว่าเป็นในลักษณะ sideway ในกรอบใช่ใช่ใช่น่าจะเล่นยากนิดหนึ่งนะครับถ้าไปเล่นแบบในกรอบแคบๆนี่มันอาจจะไม่คุ้ม
มันเหมือนนิ่งๆอืม
นะครับ
อืมอาจจะไม่คุ้มเนาะถ้าอย่างนั้นมีตัว หุ้นตัวไหนไหมคะดูเหมือนเล่นหุ้นนี่น่าจะขยับขยายมากกว่าทองหรือเปล่าคะ
ใช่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 ครับถ้าถ้าเกิดไปเล่นไปเล่นไปเล่นหุ้นรายตัวดีกว่านะครับตัวแรกเราแนะนำเนอนะครับก็ขึ้นมาจาก
โอ้โห อืม
bottom เลยนะครับราคา
ค่ะ
ยางเนี่ยในตลาดโลกปรับตัวขึ้นด้วยนะครับ เอส ดี เอ มันขึ้นไปแล้วเหลือเนอนะครับที่ยังไม่ขึ้น
ค่ะ
นะครับแล้วก็ volume เข้าวันแรกด้วย
อืม
นะครับแล้วก็
อืม
เอ็ม เอ ซี ดี เพิ่งตัด signal line นะครับต้านแรกอยู่ที่ห้าบาท นะครับต้านถัดไปอยู่ที่
ค่ะ
อี เอ็ม เอ สองร้อยห้าบาทสามสิบนะครับ แนวรับอยู่ที่สี่บาทเจ็ดสิบ
ห้าบาทค่ะ
จุด stop loss ที่สี่บาทหกสิบหกครับ
ค่ะ อ่าตอนนี้อยู่ที่สี่บาทเจ็ดสิบหกนะคะอ่า น่าลุ้นเลยสำหรับเนอร์ volume เข้าด้วย เข้านะคะอ่าตัวแรกเนอร์ค่ะพี่คิว
ครับอีกตัวหนึ่งก็เป็น
ตัวถัดไปค่ะ
ที อี จี เอช นะครับก็ค่อยๆไต่ระดับขึ้นมานะครับ volume เอ่อ ก็เรียกว่าสนับสนุนแล้วก็ตัว Slow Store เนี่ยมีค่าสัญญาณบวกนะครับต้านแรกอยู่ที่ อี เอ็ม เอ ห้าสิบ นะครับที่สามบาทสามสิบสี่นะครับ
ค่ะ
ก็เอ่ออีกต้านหนึ่งเป็นบริเวณ อี เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้า ที่สามบาทห้าสิบสี่ นะครับแนวรับอยู่ที่สามบาทสองสตางค์จุด cut loss ที่สามบาทนะครับ
โอเค อ่ะ T E G H นะคะตัวเทค
ครับ
ได้เลยสองตัวใช่ไหมคะพี่คิว
ครับผม
โอเคเรียบร้อยอ่ะฝากอะไรถึงนักลงทุนนิดนึงไหมคะช่วงนี้หลายคนเนี่ยเห็นว่าเซ็ตเหมือนเริ่มจะขยับขยายขึ้นมาแล้วเลยไปดูตัวเล็กกันหลายตัวเหมือนกันนะคะพี่คิวฝากอะไรถึงนักลงทุนนิดนึงค่ะ
ครับ ก็ก็เล่นได้นะครับจริงๆช่วงนี้เอ่อพูดเลยตัวที่มันเพิ่งขึ้นมาจากโซนล่างมันมันเล่นเก็งกำไรได้นะครับแต่ว่าก็ต้องกำหนดจุด stop loss ไปด้วยเวลาเล่นนะครับแล้วก็อาจจะ
ค่ะ อืม
trailing stop ขึ้นไปถ้าเกิดเอ่อมีกำไรแล้วก็อาจจะล็อกกำไรบางส่วนหรือยังไงก็ หากลยุทธ์ที่เหมาะกับตัวเองนะครับก็คือตอนเนี้ยเล่นได้เพราะว่าหุ้นขึ้นแทบจะทุก
อืม
sector เลยรวมถึงตัวเล็กๆเองด้วย
อืม โอเคได้เลยค่ะขอบคุณนะคะพี่คิว
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ อ่าเป็นมุมมองนะคะจากพี่คิวนะคะที่มาช่วยดูตลาดให้เรานั่นเองนะคะ